ร้อยกว่าปีที่แล้วรัชสมัย พระเจ้าธีบอ เต็มไปด้วยเสียงโหยหวนจากเหตุ สังหารหมู่ ในรัชสมัย พระเจ้าธีบอ เกิด เหตุการณ์สังหารหมู่ เป็นโศกนาฏกรรมในหน้าประวัติศาสตร์พม่า ย้อนไปในเดือนกุมภาพันธ์ปี สองพันสี่ร้อยยี่สิบสอง ช่วงที่ พระเจ้าธีบอ ครองราชย์ท่ามกลางเสียงมโหรีบรรเลงคือเสียงกรีดร้องโหยหวนที่ไม่มีใครได้ยินของเชื้อพระวงศ์พม่ากว่า แปดสิบ คนกว่าผู้อื่นจะล่วงรู้ถึงเหตุการณ์ สังหารหมู่ เหล่าองค์ชายองค์หญิงและบรรดานางสนมต่างก็พบจุดจบอย่างน่าเศร้าเสียแล้ว เมื่อพระเจ้ามินดง ประชวรหนักผู้คนในราชสำนักต่างเริ่มมองหาว่าที่กษัตริย์องค์ใหม่ที่จะขึ้นครองราชย์ต่อจากพระเจ้ามินดง มีเจ้าชายมากมายที่ถูกหมายตาว่าจะได้ขึ้นครองราชย์ต่อ เนื่องจากพระเจ้ามินดงมีพระราชโอรสถึง ยี่สิบสอง พระองค์แต่ท้ายสุด พระเจ้าธีบอ กลับเป็นผู้ขึ้นครองราชบัลลังก์ การขึ้นครองราชย์ของพระเจ้าธีบอ เกิดจากการผลักดันของพระนางอเลนันดอร์ หรือพระมเหสีเอกของพระเจ้ามินดง เนื่องจากพระนางต้องการคงอำนาจของตนไว้ รวมถึงการที่พระนางมีแต่พระราชธิดา ทำให้ต้องทรงหาว่าที่กษัตริย์องค์ใหม่ ซึ่งสามารถอยู่ใต้อานัตของพระนางได้ พระเจ้าธีบอเป็นตัวเลือกที่ดีเนื่องจากพระองค์ไม่ทะเยอทะยาน ถูกชักจูงได้ง่ายและไม่มีความรู้ด้านการเมืองนัก เพราะพระองค์สนใจเรื่องศาสนามากกว่า ทั้งพระมารดาของพระเจ้าธีบอคือ มเหสีแลซามเหสีอีกพระองค์หนึ่งของพระเจ้ามินดง เดิมเป็นเจ้าหญิงจากรัฐฉานจึงมีความเหมาะสมเรื่องชาติตระกูล เพราะเจ้าชายองค์อื่นที่มีสิทธิ์จะได้ขึ้นครองราชย์ล้วนมีพระมารดาเป็นสามัญชนทั้งสิ้น พระนางอเลนันดอร์จึงทรงเลือกพระเจ้าธีบอขึ้นเป็นกษัตริย์ เพื่อไม่ให้มีใครมาขวางเส้นทางพระนางอเลนันดอร์จึงทรงออกอุบายเรียกพระราชโอรสทั้งหมดของพระเจ้ามินดงให้มาเข้าเฝ้าที่แท่นบรรทมของพระเจ้ามินดง ทว่าแผนการของพระนางล้มเหลวพระเจ้ามินดงทรงทราบเรื่องจึงให้ข้าราชบริพารตามพระองค์ชายทั้งหมดมาเข้าเฝ้า และรับสั่งให้องค์ชายหลายคนออกไปเป็นผู้สำเร็จราชการในหัวเมืองต่างๆ รวมถึงรับสั่งให้เจ้าชายองค์อื่นๆเลือกว่าจะอยู่กับผู้สำเร็จราชการคนใดได้อย่างเสรี แต่พระนางอเลนันดอร์ไม่ยอมแพ้ทรงหาทางจับกุมคุมขังเจ้าชายหลายพระองค์ รวมทั้งมีพระเสาวนีให้จับชายา เจ้าหญิงบรรดาสนมของเหล่าเจ้าชายรวมถึงคนที่เข้าข่ายจะคิดคดต่อพระนางไปจองจำ เมื่อพระเจ้ามินดงเสด็จสวรรคตในวันที่ ยี่สิบแปด ตุลาคม ปี สองพันสี่ร้อยยี่สิบเอ็ด อ้างอิงจากหนังสือราชินีสุพยาลัตน์ จากนางกษัตริย์สู่สามัญชนขณะที่หนังสือราชันผู้พลัดแผ่นดิน เมื่อพม่าเสียเมืองระบุว่าสวรรคตเมื่อวันที่ หนึ่ง ตุลาคม ปี สองพันสี่ร้อยยี่สิบเอ็ด พระเจ้าธีบอได้ขึ้นครองราชบัลลังก์ต่อ ทว่าหลังจากขึ้นครองราชย์ได้เพียงสองวันก็ถูกต่อต้านและมีผู้คิดก่อกบฏอยู่มาก เนื่องจากมองว่ากษัตริย์องค์ใหม่ไม่มีคุณสมบัติมากพอจะขึ้นเป็นกษัตริย์ รวมถึงกลุ่มผู้มีอำนาจยังดึงดันจะให้ปล่อยพระโอรสองค์อื่นๆออกมาเพื่อขึ้นครองราชย์แทน หนังสือของแฮโรลด์ ฟิลดิงฮอล ฮาโรลด์ ฟิลดิงฮอล เรื่อง Thibaw's Queen หรือฉบับแปลภาษาไทย ราชินีศุภยาลัตจากนางกษัตริย์สู่สามัญชน กล่าวถึงช่วงนั้นไว้ว่า มีการคบคิดวางอุบายมากมายนับไม่ถ้วนเพื่อยกเจ้าชายองค์นั้นองค์นี้ขึ้นครองบัลลังก์ และทั้งหมดต่างเห็นพ้องตรงกันว่าสิ่งแรกที่ต้องทำคือกำจัดพระเจ้าธีบอ และทำลายเครือข่ายราชสำนักของพระชนนีและเหล่าเสนาบดีให้สิ้น จวบจนเข้าเดือนกุมภาพันธ์ปี สองพันสี่ร้อยยี่สิบสอง เหตุการณ์สังหารหมู่ก็เกิดขึ้นโดยมีการวางแผนมาเป็นอย่างดีเพื่อที่จะสังหารเหล่าเจ้านายและคนที่ถูกจองจำให้เงียบที่สุด มีการตระเตรียมหลุมไว้เพื่อนำศพมาทิ้ง และจัดงานรื่นเริงทั้งในและนอกพระราชวังขึ้น เพื่อให้เสียงเพลงบรรเลงและเสียงหัวเราะกลบเสียงกรีดร้องของคนที่กำลังจะถูกสังหาร ในผลงาน The King in Exile หรือฉบับแปลภาษาไทย ราชันผู้พลัดแผ่นดินเมื่อพม่าเสียเมือง สำนักพิมพ์มติชน ของซูดาชา ซูดาชา กล่าวไว้ว่าผู้บงการเรื่องทั้งหมดคือ พระนางอเลนันดอร์ ซึ่งนำเรื่องดังกล่าวไปปรึกษากับพระนางศุภยาลัต พระราชธิดาของพระนางเพราะรู้ว่าหากปล่อยให้เจ้าชาย หรือขุนนางโค่นล้มราชบัลลังก์ของพระเจ้าธีบอได้สำเร็จ พระนางและพระราชธิดาทั้งสามพระองค์ต้องอยู่ในอันตรายเนื่องจากทรงสร้างศัตรูไว้มาก ทว่าในงานของหม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์ปราโมชอย่าง พม่าเสียเมือง กลับเขียนไว้ว่า พระนางศุภยาลัตเป็นคนบงการเรื่องทั้งหมดจนทำให้ผู้อ่านจำนวนมากมีภาพจำเกี่ยวกับพระนางศุภยาลัตว่าเป็นคนโหดเหี้ยม เหตุการณ์สังหารหมู่เกิดขึ้นขณะที่เสียงของมหรสพดังไปทั่วทั้งในวังและนอกวัง เจ้านายถูกนำตัวออกมาจากห้องขังทีละคนทีละคนเพื่อสังหาร หนังสือ พม่าเสียเมือง บรรยายความทุกข์ทรมานของเหล่าเจ้านายไว้อย่างสยดสยองว่า เจ้านายฝ่ายหน้านั้นใช้ท่อนจันทุบที่พระศอด้านหลังตรงคอ พระมเหสีและเจ้านายฝ่ายในใช้ทุบที่พระศอทางด้านหน้าที่ลูกกระเดือก เจ้าจอมมารดาและคนอื่นๆที่มิใช่เจ้าใช้ดาบหรือใช้ไม้พลองกระบองสั้นตามแต่เพชฌฆาตจะเห็นสนุก การสำเร็จโทษและการประหารชีวิตทำกันไปโดยไม่หยุดยั้ง ท่ามกลางเสียงครวญครางของผู้ที่กำลังจะตายและเสียงหวีดร้องด้วยความสยดสยองของสตรีที่กำลังรอเวลาที่ตนจะต้องถูกประหาร ความโหดร้ายไม่จบอยู่แค่นั้นเพราะหลังจากนำศพไปโยนลงหลุมที่ตระเตรียมไว้แล้ว อีก สี่ถึงห้า วันต่อมาศพทั้งหลายก็อืดขึ้นมาเป็นเนิน และเริ่มแอตกออกจากกันเป็นร่องท้ายสุดต้องนำช้างหลวงหลายเชือกมาเหยียบย่ำศพเหล่านั้นให้แนบสนิทลงไปอย่างเดิม แม้เหตุการณ์สังหารหมู่จะทำให้ราชบัลลังก์ของพระเจ้าธีบอมั่นคงขึ้น แต่อำนาจก็ไม่ได้คงอยู่เสมอไปเพราะในเวลาต่อมา ราชวงศ์คองบอง ก็ต้องล่มสลายเนื่องจากการล่าอาณานิคมของอังกฤษ